สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้นำเสนอ ลาบไก่ มีไก่สด2น่องนะคะ วันนี้คนจนมี2น่อง เตรียมข้าวสาร ข้าวสารที่เรารับประทานเนี่ยนะคะ ที่เอาไว้หุงเนี่ยนะคะ เอาไปคั่วนะคะ เนี่ยตั้งเตาแล้ว คือข้าวสาร ข้าวคั่วเนี่ย ถ้าเราทำเองอ่ะ จะหอมกว่าที่ไปซื้อที่ตลาดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อที่ตลาดอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะ คือเขาทำไว้หลายวันแล้ว ก็คือหอมระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราทำเองนี่จะหอมมากกว่า เนี่ยค่ะ ข้าวคั่วเสร็จก็เอามาใส่ครก แล้วก็เวลาตำก็ต้องค่อยๆตำนะคะ เพราะว่าถ้าตำแรงนี่กระเด็นไปหมดเลย ค่ะ ป๊อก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 แป๊กแป๊กแป๊ก ก็คือตำไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะ ต้องตำให้ละเอียดนะคะ แต่ว่าสูตรบางคนคือเขาจะเอาท่อน3ท่อน4แต่ของเรานี่ชอบละเอียด ไก่เราก็เอาไปสับ ให้ละเอียดเลยนะคะ แล่ออกจากขาในส่วนกระดูกไม่เอา ข้าวคั่วที่เสร็จแล้วก็เตรียมไว้ นี่ค่ะ ข้าวคั่ว เครื่องปรุงนี้เราต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ แล้วก็หอม ต้นหอมผักชีซอย น้ำปลา มะนาว มะนาวนี่ขาดไม่ได้นะคะ เป็นพระเอกในทุกเรื่อง พริกป่น จากนั้นเราก็ไปตั้งกระทะเลยค่ะ ตั้งกระทะก็เติมน้ำลงไป น้ำนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แค่ครึ่งถ้วย พอน้ำเดือดปุ๊บ เราก็นำไก่ที่เราสับไว้เมื่อสักครู่นะคะ เทลงไปได้เลย คราวนี้เราไม่ใช้คำว่ากี่นาทีอะไรไม่ใช่นะคะ ต้องเรากะเองนะคะ ว่าเพราะ ใช้มากใช้น้อยอย่างเรานี่ไก่นิดเดียวเราใช้เวลาสักครู่เดียวเพราะน้ำเดือดอยู่แล้ว ไก่ก็จะสุกเร็วเพราะสับเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว พอไก่สับ พอเดือดแล้วเทกองมาใส่ ภาชนะที่เราจะเอามาคนนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ปรุงแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำมะนาวลงไป ใส่พริกป่นลงไป เพื่อนๆ ลองทำทานดูแล้วกันนะคะ มันก็ค่อนข้างจะง่ายเนาะ แต่เราก็คลุกเคล้าคนให้เข้ากันก่อนนะคะ ส่วนผสมครั้งแรก หลังจากนั้นพอมันเข้ากันเสร็จเราก็เอาผักเทลงไปได้เลย แต่ข้าวคั่วเราจะใส่สุดท้ายนะคะ อย่าเพิ่งใส่เพราะว่ามันจะอม น้ำ เครื่องปรุงต่างๆ จะทำให้รสชาติไม่อร่อย ต้องเสร็จแล้วชิมเรียบร้อยแล้วถึงจะใส่ข้าวคั่วได้ ใกล้ๆจะเสิร์ฟก่อนนะคะ นี่เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟหอมกรุ่นเลยนะคะเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้ววันหน้าจะมาไร้สาระให้ชมใหม่ วันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ นี่ค่ะ ผักก็มีผักกระถิน ต้นหอม แตงกวา อันนี้เขาเรียกผักชีฝรั่ง คือเป็นเครื่องเคียง บ๊ายบาย คลิปหน้า